สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับรายการ LifeGamer กับโอแคสซิเกมแล้วก็คุณ Nightmare พี เอส ของเรานั่นเอง
ครับ สวัสดีครับนายแม่ครับ
อยู่กับเกม Splinter Cell Blacklist นะครับ Mission Co-op
อ่าครับ
เฮ้ย
มา เหนื่อยหน่อยวันนี้อัดดึก <laughs>
อ่า เล่นกันเลยดีไหม
ป่ะผมกด ready แล้ว
อ่า เดี๋ยวแป๊บนึง เปลี่ยนใจ
อ้าว
ขอซื้อกล้องใหม่ก่อนดีกว่า
ซื้อกล้องด้วยนะครับ
นี่
ซื้อกล้องนี่ไหนครับเนี่ย
นี่นี่นี่เราซื้อแว่นตาใหม่
โอ้ เพื่อ
อ่า เราซื้ออีกอันนึง โอเค
นี่ภารกิจอะไรเนี่ยครับ
เฮ้ย โอเค แค่นี้ก่อน นี้ก่อน
โอเคป่ะ
ไปไปไป
ผมพร้อมแล้วครับ
โอเค เออ แล้วนี่ด่านอะไรอะพี่
อ้าว
ลืม ลืมเลย
มึงเลือกเอง
อ่า พี่เป็นคนแปลไม่ใช่เหรอด่านเนี้ย
อ่ะอ่าอืม
เริ่ม
English Channel นะครับ ช่องอังกฤษครับ เอ้ย ไม่ใช่ มันเป็นประมาณว่าเรา
ช่องอังกฤษ
Hawkins Seaford ก็คือเหมือนกับเป็นท่าเรือหรืออะไรสักอย่าง
Here's the setup.
ที่ประเทศ อังกฤษครับอ่ะ
You'll need to be careful on your approach.
เรามาโผล่กัน
Midgley Rossington
โอ้กลาง
หนึ่งตัว mark
purchased top-flight security systems and he's
มหาสมุทรเลยนะ ครับ
mark สองตัว แล้ว
reinforcing them with a strong guard presence.
ไปครับ ผมไต่ไปแล้ว คุณจะไปทางไหนไปเลยครับคุณโต
อ่า ไต่น้ำ
ปึ๊บ
Reduced doesn't mean none.
เอ้ยลง <laughs> ไม่ใช่ไต่น้ำ
Now, access points for the data feed are in the top levels of the structure.
ใส่น้ำ แยกกันได้แล้ว
It's mostly apartments up there, but you should find what you need.
ขยับมานี่หนู
Got it.
พีเอสกด
What about alternate routes?
Z
I'm seeing a possible way up the side of the structure.
เรียกมันก็ได้
If you can make it work, go for it.
กดแซดไม่ ได้เรียกมันนะครับ
Good luck.
จริงๆมันเป็นคำไว้พูดกล่อมไอ้นี่ไว้
หนึ่งตัว
Target
อ่ะ
หนึ่งเคลียร์แล้ว
neutralized.
ล่วงไปแล้วหนึ่ง
execute อันนี้ได้แล้ว
นี่แน่ฟาดพื้น
เราเป็นคนดีนะ เราจะไม่ให้ใครเห็นศพมันได้ เอ้ย ไม่ใช่ศพดิ ไม่ให้ใครเห็นนอน อู้งาน อ่ะ ลงน้ำไป
ทำทำอาชีพเก่าเหรอเก็บศพ พอเต็กตึง เฮ้ยไปไป
ไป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  เอาละ
ทำไมเราไม่ย่องวะเออ ใจเย็นใจเย็นอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไฟดับตกใจครับตอนนี้เราอยู่ที่บ้านร้างที่มีชื่อว่า
อ่ะปิดไฟปิดไฟ เอิ่ม
เฮ้ยปิดเกมแล้ว
เอ้ยเอ้ยหนึ่งตัว mark เอา mark ดิ เออ mark ละหนึ่งตัว สองตัว เอ้ย สองตัวมีหมวก
เออทำไมมีหมวก
ก็เห็นไหมล่ะ ที่ mark แล้วอ่ะ มีหมวก
มันมีหมวก
ใส่หมวกเหล็ก
เอ้ยเปิดเบาๆดิวะ
เอ้ย เอ้ย
เอ้ยมันก็ไม่งงกันบ้างเหรอวะจู่ๆประตูเปิดเองลมแรงอ่ะ
อืม ลมพัดยินดียอมลมพัดยินดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออหือเกือบเห็นกู
เฮ้ยเกือบเกือบ
ไปละไปละไปละอือหือ
Yeah.
เฮ้ยเฮ้ยอะไร เฮ้ยเฮ้ยมันมาหาด้านหลังแล้วด้านหลังแล้ว
หลบอยู่ครับใจเย็นสิ อ่ามึงสงสารกูบ้างเถอะ เฮ้ยมันมีหมวกอ๋อ
เฮ้ยซีคิวได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ยังยังครับเราจะทำแบบไม่ใช้กระสุนครับภารกิจนี้
อ่า
อวดเก่งครับอวดเก่ง
อ่ะ
เห็นไหมครับนี่เป็นไงครับ
เอิ่มผมปรับ
ทำแบบไม่ใช้กระสุน
ผมใช้มีดฆ่ามันเลยนี่หว่า
อ่ะครับแบกล่างครับแบกล่าง
อ่า คนเก็บ
ดิ่งครับ
อ่าแล้วกดสเปซแฮก
ดิ่งพัฒนา
In the showroom, Grim.
เออ
แป๊บนึงนะครับทุก
I'm hacking the router now.
คนคุณโตรอด้วย
อ่าโอ้โห
โยนก่อนครับทำลายหลักฐานนะ
อา อาชีพเก่าของพี่เอสเขาคือเก็บศพ
ทำที่ปลดตึงครับถุย
Everything checks out.
เออ
One down, two to go.
เอิ่มอะไรคือ object complete
ได้ยินเสียงเพลงเปล่าวะ เสียงโคตรหลอนเลย
เนี่ยครับผมถึงบอกไงว่าเราอยู่ที่บ้านร้างเอ้ยถุย มีปืนใหญ่ด้วย
ปืนใหม่บางบางพจัน ไอ้
บางละจัน
นี่ยะ
มีกี่ตัวสองสิ คุณแซม
มีหมา
มีหมาหมาอีกแล้วเหรอ
แค่ตัวเดียวเห็นหมา
อืมมันมีแค่หมามั้ง ถ้าอย่างนั้นนะ รู้สึกมันจะอยู่ใกล้มากได้ยินเสียงมันหายใจด้วย
ใช่ใช่อยู่ใกล้มากเลย เฮ้ย
แอบแอบแอบชิดซ้ายแล้วเปิดประตูดีกว่า เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้
เฮ้ย เฮ้ยมันเรียกคนมันเรียกคนไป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 แอบไปแอบไปแอบไป
แม่งเห่าแล้วอ่ะ แอบแอบแอบ แอบแอบ แอบแอบแอบไปเยี่ยแม่งโอ้หมาเลี้ยงไม่เชื่อง กูออกจากห้องนี้ปิดไฟปิดไฟออกไปเลยออกจากห้อง
ปิดปิดไฟแล้วปิดไฟแล้ว
เหมือนจะมาป่ะคนอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยตรงนี้มีทางไปอ่ะ
งั้นไปสิอยู่ทำไมอยากไปด้วยเหมือนกันเนี่ย
ไปยังไงวะ
ลงไปลงไปแล้วลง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 
เดี๋ยวสิ อ่ะลงมาแล้ว
โอเค กำลังลง
อ่างงอ่ะสิคราวนี้
ทางไหนวะเนี่ย
ที่นี่ที่ไหน <laughs> ที่นี่ที่ไหนวะ อ๋อ
ใต้ดิน
นี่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 
นี่ผมเจอทางละนี่
เฮ้ยมีกล้องวงจรปิดกูผิดทางแล้ว ผิดทางแล้ว
เอ้ยมีที่เอ้ยตรงนี้มันมันบอกให้งัดอะ
อ๋อรอรอแป๊บรอแป๊บครับ
Anytime you're ready.
อ๋อโถไอ้ตรงนี้มันก็ที่เดิมที่เรามาเคย งัดกันนี่หว่า
เฮ้ย
หนึ่ง
สองซับ
สองสาม
โอเคเอ้ยชึบมีใครไหมไม่มี
กล้อง มีแต่กล้องกับเซนเซอร์ โอ้ยิงก็ไม่โดนโอ้
พลาดพลาดหนึ่งนัดเสียหนึ่งนัดฟรีเลย อ่าแล้วเรา
บาเราหาที่ปิดกล้องวงจรปิดก่อนดีกว่า
ปิดไฟแทน
เพื่อ
เฮ้ยเฮ้ยมีหนึ่งตัวมีหนึ่งตัว
เฮ้ยไม่ทันละ กูเปิดประตูเรียบร้อยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง บอกเราจะไม่ยิงไม่เหรอเกมเนี้ย
อ้าว
เดี๋ยวโดนเลเซอร์นะระวังโดนเลเซอร์นะ
ภารกิจนี้ไม่ยิง
เออไป stealth มันลงเลยลากแม่งลงน้ำ
Uh-huh.
เฮ้ยเฮ้ยมันบอกได้ยินอะ
Sure I heard footsteps.
อะไรอะ
มึงรู้ได้ไงมันบอกไม่ได้ยิน
เออ
นี่เห็นไหมบอกแล้วภารกิจนี้เฮ้ยมีหมากูจำได้
เออ
กูยิงหมาก่อนเลยเฮ้ยระวังเลเซอร์นะ
ปิดเลเซอร์ไม่ยังยังยังไม่ปิดอีกเหรอ ปิดก่อนเลย
That didn't sound good.
ไม่รู้หมา ตาย อะบอกเลย
We had a little dog problem.
นิสัยไม่ ดีข้ามอ่ะ
Taken care of.
บอกเลยครับใครที่ดูคลิปนี้
Huh.
และรัก หมาผมบอก
The man's file says he owns a prize-winning show dog.
เลยผมยิงครับ ผมยิงหมดอะครับ
<laughs> ตอนนี้หมา
จุด B จุด B ทำภารกิจยัง
Oh.
จุด B ไปจุด B ก่อน
เดี๋ยวผมมา mark จุด C เผื่อไว้เลยครับ
เชื่อเชื่อ
จุด C
โอเคทำลายเซ็นเซอร์มันละ
อุ้ยเกือบเกือบ
โอเค
เกือบเห็น
Found the cell phone. Logging it now.
แฮก นี่นี่อะไรวะเนี่ยสมาร์ทโฟนเหรอโทรศัพท์มือถือ
สมาร์ท อ๋อเจออีกตัวหนึ่งแล้ว
โอเคเคลียร์ละ
อ่ะอ่ะ
Data tap is active.
มาร์คเออ
รีบรีบวิ่งมา
Just one more to go.
ไปจุด C แล้วเหรอเนี่ยรีบจริงรีบจริง
มา mark ครับมา mark
เออ
ระวังระวังมันเห็นนะครับมันมีสปอตไลท์ด้วย ค่อยๆขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหย
หมอบไว้หมอบไว้ มันต้องมีประมาณกี่ตัววะเนี่ย ทำไมเห็นแค่สองเองอะ
นะ mark mark ละ
ตรงไหนวะ
ไหน
อ่ะฮะตอนนี้มีสาม เอาออกไปแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเห็นละอีกตัวนึงโอ้โห โอ้ยออก
ระวังระวังระวังนะครับ
โอ้ย นี่นี่นี่ เดี๋ยวเฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะกูรู้มึงเห็น
<laughs> มึงรู้ว่ามึงอืมมันรู้ว่ามึงเห็น
เอ๊ะไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มีกี่ตัววะสี่ใช่ไหม
สี่สี่สี่แน่นอน
ผมจะ stealth ตัวนู้นแล้วนะ
เออเอาเลยพี่ เอ้ยเอ้ยเชื่อเชื่ออ่าอ่า
หนึ่งสองมันพุ่งมาแล้วครับ โอ้แม่งอยู่เรียงกันเลยว่ะ
ก็นั่นน่ะสิ
ยิงตัวหนึ่งแม่งรู้แน่ๆเลย มึงช่วย ช่วยหันไปทางอื่นได้ไหม ไม่งั้นกู เทคแดดมึงนะ
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ชีวิตไม่รีบ
เฮ้ยเฮ้ยระวังมันเห็นข้างบนอะ
อ่า
มึงจะไม่เดินกันแล้วใช่ไหมไอ้เหี้ยสามตัวเนี้ย ระวังระวัง
โอเคเรารอบมาถึงนี่แล้ว
โอเค
เขาบอกว่าภารกิจนี้อย่าใช้ปืนแต่กูไม่สนแล้วกูใช้แล้ว อารมณ์
Target down.
กูก็ใช้แล้วเหมือนกัน เรียบร้อยครับล่วง อย่าใช้ปืน
บอกเลย
ใครมันบอกไว้เฮีย
พี่เองนั่นแหละ
<laughs> นี่ครับเรียบร้อย
วันแฮกเลยเสาไฟฟ้าเนี่ย
จุด C เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ จุด C ครับคอยมาทำอะไรครับอ๋อ
I'm setting up a tap on their main comms line.
มาเปิดเครื่องปั่นไฟ
อืม
ถุยไม่ใช่ครับ
อ้าว
The data taps are online and all systems
อ้าว
อ่าครับมันบอกว่า
are green.
ออนไลน์เรียบร้อย
Your next move is to get out of there.
แล้วครับ
โอเคเรากลับบ้านเถอะ
Quiet or noisy?
มันบอก
Keep it quiet and get to the dock for exfiltration.
อ่ะ
แยกย้ายครับแยก ย้ายครับภารกิจเสร็จ
Roger that, on the move.
ไปรับเงินเดือนที่ใครวะ
เชื่ออืม
ขา ขามาไป ขามานี่รีบครับโอ้ยโอ้ยโหไปบางเมียรอหรือไงวะรีบจริง
อ่า อ่า
ไม่รอกูเลย
โอเคได้เงิน หนึ่งหมื่น
โอ้โหค่าจ้าง โคตรถูกเลย
When that extraction breaks, pick it up.
เฮ้ย
อืมมาครับแซม
รู้สึกเหนื่อยจริง
We're at the extraction point, Rim.
เฮ้ยเดี๋ยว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 
อะไร
อืมเมื่อกี้มันเหมือน มีอะไรให้กด
Roger that. You're good to go.
ไม่ทันแล้ว
I'll see you on board.
ไม่ทันนะครับ จบไปแล้วครับหนึ่งภารกิจ
โอเค
นี่แหละครับภารกิจ
เอ้ย แค่ภารกิจแรกแม่ง
โกดครับโกด
รู้สึกเหนื่อยนะ
Our account balance has been updated.
โอเค
เหนื่อยเพราะไอ้หมาตัวเดียวมันพากูตกใจ
<laughs> มาภารกิจต่อไปกันเลยที่ไหนเนี่ย เฮ้ย โอเคเรามาเริ่มภารกิจต่อไปกันเลยนี่ ภารกิจที่ไหนอัฟกานิสถานหรืออะไรไม่ใช่ดิ
อืม อืม
ประเทศอะไรวะพี่
ที่ไหนวะ เดี๋ยว อ่ารายละเอียดแป๊บ
<laughs>
อ้าวมันไม่มีรายละเอียดให้ผมดูอะ
มีนี่เนี่ย
มันไม่มีอ้าว
อ่าเริ่มเกมเลยจะได้มี
โอเค
โอ้ย
จะได้มี
สักสองภารกิจก็พอนะ
ครับ นี่มันอยู่ที่
ที่
เช็คย่านะครับ เช็คเนียเช็คเนียอืมเช็คย่า กูก็อ่านไปได้โชว์ภาษาอังกฤษเลเวลศูนย์ครับ
Not seeing a lot of
โอเค
เช็คเนียนะครับ
landmarks out here.
เช็คเนีย
You get some direction? Rim.
I'm tagging three possible locations to your OPSAT.
มาครับ มันให้เรารอบไปทำอะไรครับ
นี่
Narrow it down from there.
โอ้โหอัพซื้อกล้องมาใหม่
ฟัง
เห็นเห็นทะลุประตู
Just tell me this place isn't mine, dude.
แล้ว
I wish I could, but watch your step just in case.
โอ้โห
อ้าวก็ฉัน
เพื่อ เฮ้ยแล้วมันมันมันทะลุเสื้อผ้าปะ
Roger that.
ฮะ
วะ
ทำได้ก็ดีสิ
อืมไอ้หืน
Зачем, если взрывать ее тут? Какой в этом смысл?
Эти проклятым русским мы не запрещены.
พวกนี้ยืนคุยกันไม่สนใจโลกเลย
ใจพี่พี่
Сдохнули бы в Тбилиси на каком-нибудь.
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ยิงตัวนั้นนะอย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
ยิงเลยปะ อ่าอย่าเพิ่งเหรอ
ทำให้มันสลบไปเลยไอ้สองตัวนี้จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน
Может, машина как раз и шла в Тбилиси? Думаешь, нет?
Я думаю, что она.
โอเค
ไอ้ไอ้ไปนึงกดผิดไปปาลำโพงซะงั้น
เอา
เอ้ยมึงอย่าเพิ่งไปดิ
พร้อมยัง
Все тихо.
ช่วยไม่ได้มันไปแล้ว
ยัง มันเดินไปหามึงอะ <laughs> ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งนิ่งไว้นิ่งไว้อย่าโยนโยนเลยตอนเนี้ยมันอยู่คู่กัน ไม่ทันละ
เสียของหมดเลยทุกอัน
อ้าวเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย แป๊บแป๊บแป๊บโอเค
เงิบ สักพักนึงโดนกูด้วย ไปสลบ
สลบหนึ่งสลบสองอ้าเป็นไงล่ะสวย
เฮ้ยอันนั้นก็สลบว่ะ
นั่นพี่ยิงไม่ใช่เหรอ
อ้าวเหรอไม่ใช่เหรอโอ้โห
เออ
กูก็ไปสลบเหมือนกัน
เสียกล้องไปฟรีสองอันเลย ไอ้เสียกล้องฟรีอันหนึ่งเสียระเบิดเสียระเบิดหลอกล่อสองอัน
Found the file cabinet. Going through it now.
รอ ครับ นะครับเราจะสำรวจรอบๆเป็น support ที่ดีครับ
ไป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 โอเคเอกสาร ตรวจสอบเสร็จแล้วไป
อึ๊บ เอกสารตรวจสอบมาตรวจสอบเอกสารเลยเหรอ
That's one down. You've got two to go.
ตรวจสอบเอกสารอะไรของมึงวะ
ไม่รู้
ดูลึกลับแท้
เออ
แป๊บนึงแป๊บนึงรอด้วยดิ
รอรอรอ
ปิดกล้องก่อน อืมตัดไฟเรียบร้อยครับปิดกล้องเรียบร้อยแล้ว
นี่ นี่เราเห็นกล้องหมดทุกอย่างอือหือ
เห็นกล้องหมดทุกอย่างเห็นอะไรวะกล้องหมดทุกอย่าง
เอ้ยไม่ใช่เห็นระเบิดหมดทุกอย่าง
เห็นระเบิดหมดทุกกูก็เห็นกูไม่ต้องใช้กล้องแบบมึงด้วย
นี่ เดี๋ยวผมจะใช้กล้องแบบนี้นะอือหือกด F อ่า ไหนมันอ้าว
I think one car bomb was enough.
เอา
ไม่เห็นมัน มืดเกินไปเอ้ยมันสว่าง
The make and model on the wreckage matched what the D C S operative was using.
เกินไป
เขาเรียกว่าจ้าครับ
สักเครื่อง
They don't bring in ground pounders to look for survivors.
สักโต๊ะ
That's all we need right now.
ปิดไปนี่มันเช้าอยู่แน่นอนเลย เอาละ
ไม่ mark ครับ
มองไม่เห็นมันนะ
คุณคุณคุณเอ็กคิวได้ปะครับ
ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้เอ้ยได้แล้วดิแต่ว่าไม่ได้ mark เอ้ยเอ้ยไม่เอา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 
ไม่ อ่าครบแล้วนะเฮ้ยลองลอง
นี่
stealth แบบไม่ใช้เสียงดีกว่า จะประหยัดกว่าปะ
มันมาหาผมแล้ว
พอเอ็ก แอบแอบไปก่อนแอบไปก่อน เดี๋ยวมันต้องหันหน้า มาทางนี้แน่ๆเลย
โอ้อย่าเลยอย่าเลย
นี่ไงเห็นไหม เคลียร์ตรงนั้นไปก่อนเออ แอบแอบ เดี๋ยวมันต้องเดินมาทางนี้เดี๋ยวจัดการให้ เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เงียบๆไว้
เฮ้ยชุบเออเฮ้ยเออ
แอบดี
เฮ้ยพี่ไปทำอะไรอ่ะ
ๆนี่ไง โดนมันกระทืบนี่ไง โอ้โหแม่เจ้าแม่โจ้
Mission fail หนึ่งครั้ง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเราเราพลาดเองครับ เสือกไปเร็วกันครับ stealth ไม่ทันอ่ะมันเห็นเราก่อนอ่ะ
ต้องใช้มีดไอ้อ้วนอ่ะใช้เปลี่ยนกด B อ่ะหรือกด B อ่ะเปลี่ยนเป็นมีดอ่ะ
เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่ mark หนึ่งตัว สองตัวเฮ้ยอีกตัวหนึ่งอยู่ในบ้าน
ในบ้านไหนคือบ้านมึงวะ มันเอาตัวนอกก่อนเลย
เอ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตายเออตาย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 
ไอ้เหี้ยยิงจนหมดแม็กอะ
เฮ้ยเฮ้ย อ้าว
I'm scrubbing the mission. They know you're there.
ทำไมเฟลอ่ะ
เอ้า
อ๋อพี่ไปเมื่อกี้เห็นชัดเลยกระสุนไปโดนกระจก
นั่นดิ อะไร
กระจก กระจกแตก
โดนโอ้กระสุนโดนกระจก โอเคครับ
เดี๋ยวไปดูในคลิปก็ได้
มาครับขออภัยครับ เอาใหม่เอาใหม่นะครับ
โอ้โห
พอดีมันไปไม่ไกลนะเนี่ยเขินเลยยิงกระจกแตกถุย เชี่ย
มาสองเอ้ยเอ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่อยากเห็นกูดี
กระจก เจอละตัวที่สามโอ้โห อยู่ใกล้กันหมดเลย
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวตัวนี้ยิงให้ หันไปก่อนเออ
ผูกเชือกรองเท้าอยู่เหรอ
Target is down.
สวย โอ้โหลุมยิงครับ ซอยกันยิกเลยนะครับไป
มาตอนไม่งิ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 อุ้ย
ลุมยิงครับเมื่อกี้ถึงกับต้องลุมยิงครับรู้ตัวยิงไม่ตาย
เห็นเลย เอื้อ ต้องรีบปล่อยแล้ว
Found the file cabinet. Going through it now.
กดกันหมดแม็กครับ
เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ย
Camera must be broken.
ตรวจสอบเอกสารหนึ่ง
ไปไป
หนึ่งที เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ตรวจสอบให้เสร็จนะเว้ย
โอเค
เดี๋ยวแม่งเรา วิ่งกลับมาเหนื่อยนะ
That's one down. You've got two to go.
โอเคโอเค เฮ้ยชึบกระโดดว้ามาละ
ไปไหนแล้ววะนะ
เฮ้ย ว้า
Anything else gonna explode around here?
หนึ่งตัวสองอ้าว สอง ตัว
I think one car bomb was enough. The make and model on the wreckage match what the D C S operative was using.
I'm waiting on you.
เฮ้ย
ไม่ทันว่ะ
You've been spotted. I'm aborting the mission.
มึงโดนยิงเหรอ
เปล่า execute มันไม่ทัน
ไม่ต้องเอ็กซ์มันมันต้องสองครั้งอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวตัวธรรมดานี่แหละ มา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  เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห บ้า เอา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 รีบรีบรีบโอ้ไม่ตาย สิบ นัดต่อหนึ่งตัว
Target is neutralized.
<laughs> หนึ่งตัวหนึ่งแม็กครับตอนนี้ เฮ้ยมันไปไหนแล้วอีกตัวหนึ่งอะ
โอ้ยนั่นไง
เจอแล้ว เดี๋ยวอีกตัวนั้นยิงให้ เอายิงตัวที่อยู่ป้อมไป
อ่าภารกิจนี้สิบห้านาทีพอ อย่างรวดเร็วโอเค
โอเค
ไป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  เออเอาให้ปีนดิหนูเอ้ย เออ
ได้แล้วนะตัวตรงเนี้ย
โอเคโอเคไม่เห็นละ
เฮ้ยระวังมันเห็น
โอเคไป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 เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วจุดนี้
เคลียร์แล้วนะครับตอนนี้ครับ เราเล่นมาเป็น
อืม
ร้อยรอบแล้วครับ เปิดประตูจนประตูมันขึ้นสนิมแล้วครับตอนนี้
มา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  โอเคตรวจสอบแฟ้มอื
Found the file cabinet, going through it now.
ม เลย โอเคโอเคเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยเหนื่อยเว้ย อ๋อ
That's one down. You've got two to go.
ซุ่มครับอารมณ์นี้ซุ่มครับ ดูมันวิ่งครับดงระเบิดอะครับเนี่ยมึงวิ่งซะแบบชิลมาก
เฮ้ยไอ้อ้วนกับ
ไป
ไอ้นี่อยู่ใกล้กันเลย
Anything else gonna explode around here?
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่าอีกที
I think one car bomb was enough. The make and model on the wreckage match what the D C S operative was using.
เฮ้ย เฮ้ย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 
อย่าเพิ่งใจเย็น ใจเย็นแอบก่อน
Little bring in ground pounders
แอบก่อนแอบก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
some survivors, that's all we need right now.
เอาที่นี่ก่อนเลยดีกว่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ย
Hmm?
อ้วนมันไม่สนใจว่ะ
เนี่ยแหละให้อ้วนมาให้อ้วนมา
เฮ้ย ลองลองลองเดี๋ยวขอลองใช้แก๊สยาสลบก่อน
ไม่มาด้วยวะ เหี้ย
Hmm.
เพื่อน ไม่ได้ไม่ได้อ้วนใส่หน้ากากไม่ได้อ้วนนั้นใส่หน้ากาก
Where did you go?
เห็นไหมไม่ได้
โอ้มันไปโน่นแล้วอ่ะ
มันใส่หน้ากาก
ยิงเลยอ่ะ execute เลยนะหนึ่งสองสาม
Ready when you are.
เฮ้ย เอ้ย
What?
แค่ตัวเดียวเลยนะเนี่ยมึง
Target neutralized.
อืม
เฮ้ยหลบ หลบหลบ
เฮ้ย เฮ้ยเห็นเห็นเห็นเกือบเกือบเกือบ
โอเค
ไป
อ่า
เดี๋ยวเจอตรงนู้นนะ
ติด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 
อื้อหื
Green.
อเหนื่อย
โอ้ยเออชื่อชื่อชื่อชะโชเชะถ่ายโชแชะโชแชะโอเคถ่ายเสร็จแล้ว
Scanning the intel.
ไปหนึ่งไปหนึ่งเดี๋ยว
วิ่งดี
One more and we can get you out of there.
อย่าอย่าอย่าเห็นกูอย่าเห็นกู วิ่ง ละ
Waiting on you.
ๆ Come on get moving
กำลังไปกำลังไป โอเคไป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  ชึบ โอ้ย
ไป
All right, let's move.
อ้าว
ไปเร็วเร็วเร็วปีน
ดึงอยู่ดึงอยู่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเอ้ยเกียร์ตกอีกแล้ว
ดึงกูขึ้นไปด้วย อึ๊บ
โอ้โหไม่ได้นะมัน
เฮ้ยเฮ้ยแม่งอยู่ตรงนี้เลยว่ะ
ใกล้เกินไปใกล้
ใกล้มากอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยได้แล้วเดี๋ยวจัดการให้
อ่า เอิ่มเอ้ยอืม มาเขาเคลียร์แล้วเราก็ไปต่อ
Don't make me have to hurt you.
อืม
มองทำไมล่ะลุงแซมลงไปเลย
Nice takedown, Briggs. That guy's on our wanted list.
ปีนปีนปีนเก็บ sniper ชชช
ไปเก็บ sniper ก่อนนะครับตอนนี้
เอาละเอาละอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บ sniper เลยเดี๋ยวไปหาไอ้นี่ให้
อ่า
เก็บดีๆนะเฮ้ย
ฆ่าทิ้งเลยไม่ต้องห่วงเราโหดอยู่แล้ว มองมอง
ฟาด
มาไอ้อ้วนละอ้วนอยู่ข้างล่างตีนโตเลยอะ
มึงต้องฆ่าอยู่แล้วล่ะมึงจะเอาอะไรมึงพับใส่กล่อง
แป๊บนึงดิกล้องมันมองทะลุไม่ลึกพอ
แล้วอีกตัวหนึ่งอะ
นี่อัปเกรดกล้องมาแค่นิดหน่อยเอง มันเห็นแค่ตัวเดียวอ่ะ กล้องมันมองทะลุได้ชั้นเดียวอ่ะ
เดี๋ยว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 ดูให้เดี๋ยวดูให้ ใจเย็นใจเย็นค่อยๆไปไม่รีบ
อ่า
เจอ ชั้นนี้เอาไงกับมันดีวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่าลองดู
เฮ้ยโดดดีๆระวังหมาด้วย <laughs> กลัวจะเจอหมาเลยดิปีนขึ้นมาดีกว่ามะ
แค่มาสองด้วย มีใครอยู่ไหมไม่มี ตรงนี้มีแค่ไอ้อ้วนหนึ่งตัว เอ้ยมาร์คหนึ่ง
เฮ้ย เอ๊ะ
สาม
สอง สาม
I'm waiting on you.
จริง
เดี๋ยวรีบไป
เดี๋ยวเพิ่งขึ้นไปนะมันมีในห้องนั้นอีกตัวหนึ่งอะในห้องนั้นมีอีอ้วนอย่าเปิด
ไม่มีนะกล้องมันมองไม่เห็น
อย่าเปิดสิ
เนี่ยกล้องมันมองไม่เห็น
เดี๋ยวมันก็มี
ไม่รู้ผมไปละ
แล้วมันไปไหนอะอีกตัวหนึ่งอะ เออเดี๋ยวคุ้มครองให้ไป ระวังเลเซอร์หนึ่งสองวิ่ง
อ๋อ
เบรก โอ้ลุ้นลุ้นปิดเลเซอร์ก่อนแล้วค่อยไปทำภารกิจ
อ่า
น่าจะอยู่ข้างล่างอะไอ้อ้วนอีกตัวหนึ่งอะ
อ่าอ่า ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ โอเค
Found the filing cabinet we need.
หรือไม่ก็อยู่อีกห้องหนึ่งอะ
Going through the papers now.
มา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 เชื้อเสร็จแล้ว โอเค เราก็
แล้วไงต่อ
เราก็หนีสิ
หนีเหรอ
All right, we're done here. Get back to the pickup zone and let's
เรา
หาทางหนีกัน
ปีนหน้าต่างที่เดิมนะ
get you out of there.
ดีกว่าไป
หน้าต่างหน้าต่าง
Just do it before something else goes
ไปเปิดเปิดเปิดหน้าต่างนี้เปิดหน้าต่างนี้ปีน
ไปสิ พี่ต้องไปก่อนสิเอ้าปิดหน้าต่างทำไม
เร็วด่วนเลย เดี๋ยวสิ มึงมาปิดทำไม
เชี่ยหมาหมาบ้านใครวะ
เร็วขึ้นมา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
หมาบ้านเคยเห่าวะ เฮ้ยมันใช้เชือกได้ว่ะรู้สึก ลองไปอยู่ใกล้ๆเชือกดิ ขึ้นไปขึ้นไป
อ่ะเออใช่ใช่ใช่
ขึ้นไปดิโตเห็นไหม
เตะไปละ
เออมันใช้เชือกได้ไปใช้เชือกดิ
ไว้ตรงนี้
ไปละ ใช้เชือกครับใช้เชือกเข้าถ้ำเข้าถ้ำ
นี่ ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไม่เข้าถ้ำอ่ะ
มันที่กลับไปทางเดิมอะ ทางที่เรามาไปแล้ว เข้าประตูนี้นะ นี่นี่เออทางลัดที่ดี
อุ๊ยเจ็บ เฮ้ยย่องย่องหน่อยก็ดี
เย้อิสรภาพมาแล้ว
โอ้ยทำสำเร็จแล้วครับไปแล้ววิ่งเฮ้ยกล้องระวังกล้อง
อิสรภาพของกูมาแล้ว
Briggs, time to go.
เย้
เอ้ย
เย้
Grim, we're go for
โอ้
เอ้
extraction.
ย
Get us out of here.
สวัสดีครับทุกคน
ครับ
Roger that.
ขอบคุณที่ ติดตามรับชมนะครับกว่าจะ
I'll see you back on Paladin.
อ่า
ผ่านได้
อ่า
หลายรอบครับบอกเลย
ขอบคุณที่มารับชมกับรายการ LIFEGAMER กับ Splinter Cell part ที่หนึ่งนะครับ Mission Co-op อ้ายงั้นก็ขอลาไปก่อนพักแค่นี้นะครับฝันดี บ๊ายบาย
หลับฝันดี บ๊ายบายครับ